การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดราชบุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ 3 ตลอนทัวร์ทั่วราชบุรี หน่วยที่ 4 เพลินธรรมชาติ ณ สวนผึ้ง ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ จังหวัดราชบุรี เป็นเมืองที่อุดมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย มีทั้งธารน้ำพุร้อน ที่อยู่ห่างจากอำเภอสวนผึ้งไปประมาณ 5 กิโลเมตร ก็จะได้สัมผัสกับธารน้ำร้อนธรรมชาติ ที่มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาตะนาวศรี เป็นน้ำร้อนบริสุทธิ์ จะมีน้ำไหลอยู่ตลอดปี อุณหภูมิของน้ำเฉลี่ยประมาณ 50-57 องศาเซลเซียส หรือประมาณ 120-136 องศาฟาเรนไฮต์ ในช่วงฤดูหนาว ยามเช้า ไอน้ำร้อนจะลอยกรุ่นเป็นหมอกสวยงาม มีบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ และสระน้ำกระเบื้องสำหรับอาบน้ำร้อนธรรมชาติ อีกทั้งยังมีน้ำตกเก้าชั้น หรือน้ำตกเก้าโจน ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยผาก เลยจากธารน้ำร้อนบ่อคลึงไปประมาณ 1 กิโลเมตร เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีความสูง 9 ชั้น น้ำตกจากหน้าผาสูงกลางหุบเขาตลอดปี ปริมาณน้ำจะมากในชั้นบนๆ หินบริเวณน้ำตกเป็นหินแกรนิต แต่เดิมน้ำตกนี้รู้จักกันเฉพาะในกลุ่มชาวกะเหรี่ยง ทางอำเภอ และกลุ่มองค์กรท้องถิ่น จึงได้เข้ามาดูแลพื้นที่ ซึ่งการเดินไปชมน้ำตกสำหรับผู้ที่มีความสนใจในการศึกษาพันธุ์ไม้ธรรมชาติ แก่งส้มแมว ตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์ศึกษาพันธุ์ไม้ป่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ มีเนื้อที่ประมาณ 3,000 ไร่ อยู่บริเวณบ้านห้วยม่วง บนเทือกเขาตะนาวศรี ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ห่างจากอำเภอสวนผึ้ง 25 กิโลเมตร จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาส พระชนมพรรษา 5 รอบ มีทิวเขาระหว่างเดินทาง ลำธารน้ำภาชีไหลเซาะเกาะโขดหิน สวยงาม เป็นแหล่งรวมพันธุ์ไม้ป่านานาชนิด และยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อีกทั้งยังมีการจัดทำตลาดโป๊ะปอย เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ประกอบการชุมชน วัด โรงเรียน รวมถึงภาครัฐ ที่ต้องการสร้างพื้นที่ให้ชาวบ้าน และนักท่องเที่ยวได้พบปะกัน ซึ่งคำว่าโอ๊ะปอยมาจากภาษากะเหรี่ยง มีความหมายว่า พักผ่อน ตลาดเช้าริมลำน้ำภาชี ที่กลายเป็นแลนด์มาร์คของสวนผึ้ง ที่นี่รายล้อมด้วยธรรมชาติ ในบรรยากาศสบายๆ โดยมีกิจกรรมต่างๆให้เลือกทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใส่บาตรพระที่ล่องแพมารับบาตรในเวลาเช้า อาหารการกินส่วนใหญ่จะเป็นของกินพื้นบ้าน เช่น ขนมอึ้งหมี่สิ ขนมแดกงา ข้าวห่ออั้งหมี่ถ่อง เมี่ยงถั่วดาวอินคา ขนมจีนน้ำยาหยวก และข้าวยำสมุนไพร เป็นต้น จากสถานที่ที่กล่าวมาในข้างต้น จะเห็นได้ว่าเมืองราชบุรี เป็นเมืองที่มีความน่าหลงใหล เพลินธรรมชาติ จากสถานที่ต่างๆ ที่พร้อมให้ทุกคนไปเยี่ยมชม และสัมผัสความงามด้วยตัวคุณ